เอาละครับ กลับมาต่อกันใน อี พี ที่ สามสิบแปด นะครับ กับเกม Legend of Mana นะครับไปไปต่อกันเลยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ ภารกิจเนี่ยจะเกิดขึ้นจากเงื่อนไขที่ว่าเราทำภารกิจต่างๆเนี่ยไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็มันจะมีการ trigger ภารกิจนี้โดยอัตโนมัติครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะราวสัก สามสิบ กว่า อี พี หรือ สามสิบ กว่าเนื้อเรื่องที่เราเล่นไปเนี่ยน่าจะ trigger ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการก็คือเราเนี่ย ออกจากบ้านของเรานะครับ เราก็บางทีแล้วนะครับ กลับมาที่บ้านเราเนี่ยมันก็จะ trigger เหตุการณ์ครับ ให้สังเกตตัวรูปต้นไม้นะครับ ตัวรูปต้นไม้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นต้นมานานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะลองกลับไปที่บ้านดูครับฟืบแล้วก็สมมติว่าถ้ามันเข้าเกณฑ์สำหรับการเจริญเติบโตของต้นไม้หรือต้นมานาเนี่ยมันก็จะ trigger เหตุการณ์ครั้งนี้ทันทีนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เป็น cutscene ที่เกิดขึ้นในภารกิจนี้นะครับ จะเป็น cutscene เบื้องต้นเลย ก็น้องกระบองเพชรของเราครับ จะมาอยู่ด้านล่างครับ เขาก็จะบอกว่าเขาโอเคหรือเปล่า เขาจะตายไหม อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขาคือผู้ถูกเลือกนะ ตอนนี้เขากำลังจะไปโลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่งั้นเหรอ ใช่แล้ว พืชอย่างพวกเราเนี่ยเชื่อมโยงกันด้วยราก แม้จะดูเหมือนว่าพวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่แยกจากกัน แต่พวกเราเป็นต้นไม้ต้นเดียวกัน ในมิติที่แท้จริงของพวกเรา เอ่อ นายก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยงั้นเหรอ พวกเราทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของต้นเดียวกัน แล้วตัวฉันล่ะ แน่นอน นายก็เป็นด้วยเหมือนกันละ เออ แต่ว่าฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย ถ้าพืชหลายๆต้นรวมตัวกันเป็นต้นไม้ใหญ่ในโลกแห่งวิญญาณ ต้นไม้ใหญ่ที่โลกนี้ก็จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็น่าจะหมายถึงต้นมานานั่นเองนะครับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค เรียบร้อยครับ ก็นี่คือ cutscene นะครับ ก่อนที่จะเริ่มภารกิจนี้ ผมต้องขอบอกกันนะว่าจริงๆอ่ะ ส่วนตัวเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย มันน่าจะนับเฉพาะตัวที่เป็นสายพันธุ์พืช แล้วก็มันจะมีคอที่เป็นอัญมณีเนี่ย ที่อยู่ภายในตัวอย่างนั้นน่าจะมากกว่าครับ ไม่น่าจะรวมถึงต้นกระบองเพชรของเรานะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ เราเข้าไปในบ้านครับ ฟึบ ทีนี้เราก็ขึ้นไปคุยกับน้องกระบองเพชรของเราครับ หลังจากที่เขาเจอเหตุการณ์บางอย่างมาแล้ว แม่ชอบออกไปเดินเล่นนะเนี่ยเราเนี่ย ลองคุยดูครับ อ่า เขาไม่ยอมคุยครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็น trigger เหตุการณ์นะครับ ก็เหมือนกับเราจะเข้าไปดูว่า เฮ้ย จริงๆ เมื่อกี้เราตาฝาดไปหรือเปล่าอะไรครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาอ่า ตัว คู่มือเกมนะครับของทางต่างชาติเนี่ยเขาแนะนำว่าถ้าสมมติหลังจากนี้เนี่ยถ้าเรายังฝีมือไม่พอเลเวลไม่ถึงหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยให้เราสามารถแนะนำนะครับเอาตัวลิซ่านะครับแบบที่ผมทำแบบใน อี พี ที่แล้วเนี่ยไปด้วยนะครับเพราะว่าลิซ่าเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบที่ใช้เวทมนต์หรือการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับก็ตัวนี้ผมไม่ได้เอาไปนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าความเก่งของผมเนี่ยน่าจะพอตัวแล้วนะครับสำหรับตอนนี้แล้วก็เมื่อออกมาด้านนอกครับมันก็ trigger นะครับเป็นภารกิจเลย The Cage of Dream ครับกรงแห่งความฝันนั่นเองนะครับสังเกตนะครับตอนนี้ต้นไม้นะครับที่นอนอยู่เนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันมีเศษใบไม้อยู่ที่พื้นครับให้เราเดินตามไปเลยซึ่งใบไม้นี้มันจะไปทางด้านหลังของเรานะครับก็คือตัวเวิร์กช็อปของเรานั่นเองไปเข้าไปเลย ก็เราจะเข้ามาด้านในนะครับอ่าเป็นเหตุการณ์ครับผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าอ่าตัวที่เป็นจานกลมๆเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาคือหนึ่งใน professor หรือศาสตราจารย์นะครับที่อยู่ในโรงเรียนซึ่งณตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เราเล่นมานะครับก็มีศาสตราจารย์เนี่ยโผล่ขึ้นมาอยู่หลายคนแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ ครูกฐินนะครับแล้วก็มีอีก สองสาม ตัวผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรบ้างก็สรุปแล้วกันว่าตัวที่เป็นจานวงกลมนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน อาอาจารย์ของโรงเรียนนั้นเช่นเดียวกันนะครับมาดูเหตุการณ์กันต่อครับเขาบอกว่าพวกเราอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรกับต้นมานาอยู่แล้วฉันทำตามหน้าที่ฉันทำตามที่นายขอไม่ได้หรอกนะ โธ่ก็แค่เอาสปาริงที่นายซ่อนไว้กลับคืนมาเท่านั้นผมขอใช้ทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะครับสปาริงหรือตัวต้นอ่อนตรงนี้เนี่ยก็คือ คำที่เรียกพวกพืชพันธุ์หรือพันธุ์ต้นไม้ ที่ตอนแรกมันนอนสลบอยู่นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเผ่าพันธุ์ของสปาริงผมขอทับศัพท์ไปเลยนะครับตามนี้นะครับ มันควรจะต้องไปยังโลกวิญญาณและกลายเป็นต้นมานาต่อไปนะ โอ้ได้โปรดช่วยฉันด้วย พ่อมดคนนี้ใช้เวทมนต์ขลังสปาริงไว้ในความฝันน่ะสปาริงก็เลยไม่สามารถกลายเป็นส่วนหนึ่งของต้นมานาได้สปาริงควรจะได้อยู่เหมือนเดิมพวกเขาไม่ควรที่จะต้องกลายไปเป็นส่วนหนึ่งของต้นมานา ฉันเคยได้เห็นความพินาศที่เกิดขึ้นเมื่อผู้คนต่างแย่งชิงพลังของต้นไม้นั้น พวกมนุษย์เคยเอาพลังของต้นไม้มานาไปใช้เพื่อประโยชน์แห่งแก่ส่วนรวมบ้างไหมล่ะ ไม่เคยเลยสักครั้งเดียว พวกเราเลยต้องจัดการต้นเหตุของความขัดแย้ง สันติสุขคือสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น โอเคก็สรุปว่าเอาอาจารย์เอา เอาต้นไม้ไปซ่อนอะไรเนี่ยเอาตัวสปาวริงไปซ่อนนะครับอ่ะออกมาครับเจอเป็นอ่าหนึ่งใน Wisdom ครับอ่าตัวนี้ชื่ออะไรนะโพคีหรือโปกีสักอย่างนี่แหละประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อคุยกับนูนูแซกอ่าโอเคก็สรุปแล้วนะครับอ่าตัวที่เป็นศาสตราจารย์นะครับก็ชื่อนูนูแซกนั่นเองโอเค เอานายอยากจะไปกับฉันด้วยกันไหมล่ะ โอเคไปเลยนะครับ ตามไปคุยด้วยเลยแหม่ต้องถึง อ่าขั้นของ Wisdom มาจัดการเองเลยครับ ว่าไงนูนูแซกไม่เจอกันสนานเลยนะ เออท่านโปกีโอเคโอเคชื่อผมขอเรียกเป็นโปกีแล้วกันนะครับง่ายๆดีท่านโปกี ถึงเวลาของเจ้าสปาวริงนั่นแล้วปล่อยมันไปซะ พวก Wisdom ก็ต้องการให้เกิดสงครามหรอท่านโปกี ท่านต้องระวังจะเกิดเหตุนองเลือด หากต้นไม้นั้นฟื้นขึ้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง พวกเราพิสูจน์แล้วว่าพวกเราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีพลังของต้นไม้นั้น แม้ว่านี่จะเป็นคำสั่งของพวก Wisdom ข้าก็จะไม่ทำตามหรอกนะ แม้ว่าต้นมานาอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นแล้วก็ตามแต่มันก็สามารถช่วยสิ่งมีชีวิตได้อีกมากมาย ในการวาดเส้นขนานความรักอาจจะไม่จำเป็นหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น ถึงแม้ว่านายจะเข้าใจในพลังของมันแล้วก็ตาม นายเข้าใจในสิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อไหมนูนูแซก แต่บางครั้งคนก็ แต่บางคนเนี่ยก็ทำร้ายคนอื่นหรือขโมยเพื่อให้ได้พลังพวกนั้นนะ เมื่อใจเราไม่ได้อยากจะได้สิ่งใดแล้วเมื่อนั้นก็จะเกิดสันติสุข ชีวิตของพวกเราจะดีขึ้นหากไม่มีต้นมานานั่น นูนูแซก โลกที่นายเห็นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจักรวาลอันไกลโพ้นเท่านั้นแหละ แม้ว่าต้นมานาจะเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่านะ สิ่งที่มันจะมีผลต่อพวกเราจริงๆนั้นก็คือพลังที่อยู่ภายในต่างหากล่ะ มันไม่ใช่วัตถุหรอกนะที่หายไปจากชีวิตของพวกเราแต่มันเป็นความรักต่างหากที่หายไป ความรักงั้นเหรอ รักคือพลัง ที่จะมอบให้กับผู้อื่นแล้วมันจะนำความสุขกลับมาให้นายเอง อาชญากรเพื่อนคนแปลกหน้าหรือแม้แต่ตัวนายเอง ทุกคนกลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อนายให้อภัยให้ความรักและให้ความเข้าใจ วิสดอมอย่างท่านก็แค่ เจ้าแห่งการใช้คำพูดหลอกล่อเท่านั้นแหละ นูนูแซกนายเชื่อว่าคนโง่นั้นมีมากกว่าคนฉลาด และนายก็กำลังคิดว่านายกำลังทำสงครามกับพวกโง่เหล่านั้น แต่ความจริงแล้ว นายกำลังต่อสู้อยู่กับการมองโลกในแง่ร้ายในหัวของนายเท่านั้นแหละ ไม่มีมีอ่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่พระเจ้าสร้างสร้างขึ้นมาให้โง่จริงๆหรอกนะ สิ่งที่นายต้องทำเลยก็คือความเชื่อ แล้วคำพูดของนายก็จะกลายเป็นโลกของนายเอง ท่านก็แค่กำลังให้ข้าคล้อยตามนี่มันไม่ใช่ความจริง คนโหดโหดเหี้ยมอย่างเดรดบิงเกอร์ก็มาจากต้นมานาอย่างแน่นอน และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น ข้าก็จะสอนลูกศิษย์ให้ข้าของข้าให้ใช้คาถาที่แท้จริง โลกจะต้องกลับมาสู่ยุคมืดแน่ๆ นายกำลังพูดถึงเรื่องในอดีตราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างนั้นแหละ อย่าใช้ชีวิตโดยคิดว่าทุกๆคนสิ้นคิดแบบนั้นสิโนนูแซก นายคิดว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราต้องทนทุกข์อย่างนั้นเหรอ พวกเราทั้งหมดล้วนโง่เขลาโปกี พวกเราทุกคนเลย ก็ถ้านายอยากจะเชื่อแบบนั้นก็เรื่องของนายก็แล้วกันนะนะ ท่านโปกีเดี๋ยวก่อนรอเดี๋ยว ข้าก็แค่ นักเวทแก่ๆคนหนึ่งเท่านั้น ได้โปรดช่วยนำทางข้าด้วยพลังและปัญญาของท่านด้วยเถิด ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่นายกำลังจะทำ ไม่ว่านายจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่นายเชื่อนะ ต่อให้นายตัดสินใจจะทำลายล้างโลกใบนี้ ฉันก็จะอธิษฐานให้กับนาย เออท่านโปกี อ้าวซะอย่างนั้น เหมือน <laughs> สุดจะทนแล้วครับ หว่านล้อมไม่สำเร็จ เดินหนีเลย เอาละครับ เราก็ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรคือเป้าหมายของการมีอยู่ของโลกใบนี้ แล้วก็ชีวิตของพวกเรากันล่ะ ฝาแล้วเราก็จะถูกสู่ไปยัง น่าจะเป็นความฝันนะครับ ที่ถูกขังเอาไว้อยู่ โอเค เราก็กำลังจะไปช่วยกับเจ้าสปาริงนั่นเอง วิธีการครับ ให้เดินไปทางซ้ายเลยปั๊บ อ่าในนี้มีศัตรูเดี๋ยวนี้ปั๊บอ๋อมีหน้าเรามาถึงได้แนะนำให้เอาลิซ่ามานะครับ เพราะว่าเราต้องสู้ด้วยนี่เออเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ โอเค ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเอาลิซ่ามา ไอ้พวกนี้มันโจมตีถี่เหลือเกิน โอเคครับ จากขวาไปซ้าย แล้วก็จากซ้ายไปขวา อ่าคุ้นๆเหมือนจะเป็นถ้ำ ในตอนแรกเลยนี่นะ โอเค แล้วก็อาจเจอศัตรูอีกแล้ว ปั๊บปั๊บโอเค ไม่ยากเท่าไหร่ครับไม่ยากเท่าไหร่ ถ้ามีแค่สองตัว พอสู้ได้อยู่ เก็บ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 เร็วเร็วเร็วช่วยเก็บช่วยเก็บช่วยเก็บ ปึ๊บโอเค ไปต่อครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นทางวกวนหรือเปล่าอ๋อ ไม่วนไม่วนเพราะว่าผม สังเกตชื่อนะครับชื่อสถานที่หรือส่วนต่างๆที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ซ้ำเดิมนะครับเมื่อกี้ผมดูอยู่โอเคแปลว่าในนี้น่าจะไม่ใช่เขาวงกตหรือว่าอ่าดันเจียนที่ยากอะไรนะครับเดินตามทางเลยฟิกทางไว้อยู่แล้ว ปึ๊บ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  แต่ศัตรูค่อนข้างจะเยอะนี่สิปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ย เออพ่นไฟเลยโอเคเรียบร้อย เราเรายังไม่ได้เอาตัว สัตว์เลี้ยงเราไปเก็บเลเวลเลยนะครับไปฟาร์มเลเวลเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างๆแล้วกัน โอเคเจอแล้วนะครับ อ่าผมตกใจทำไมมันคุยไม่ได้รอ มังกรตัวน้อยของเราเดินมาถึงก่อนปับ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  โอ้ย เออ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันต้องไปฟื้นฟูต้นมานาแล้ว งานของฉันในฐานะสเปาริง คือการตรงไปยังแสงแห่งรักที่มาจากบาดแผลของต้นมานา อ๋อผมพอจะเดาได้นะบทสรุป รับสิ่งนี้อ่ารับดาบนี้ไปหลับตาแล้วจินตนาการซะ ได้เป็น Sword of Mana นะครับเป็น Artifact อย่างหนึ่งโอเค อ่านี่ไงงอกต้นใหม่มาแล้ว อ๋อไม่ใช่นี่นะ ผมกำลังคิดอยู่ว่า มันจะเกี่ยวพันอะไรกับตัวรูปต้นไม้นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเมนูหรือเปล่าอันนี้ครับก็คือรูปต้นไม้ต้นต้นนี้เลยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นมานาผมจำไม่ได้แล้วว่าสมัยก่อนอย่างที่ผมเล่นเนี่ยมัน มันต้องรอให้ต้นไม้นี้โตก่อนหรือเปล่าแล้วมันก็จะมีต้นไม้ที่งอกมาขึ้นมาจากพื้นดินนะครับก็เลยคิดว่า ถ้า สิ่งที่เกิดขึ้นในภารกิจนี้เป็นความจริงนะครับก็คือพวกต้นไม้พวกนี้เนี่ยสปาริงพวกนี้มีหน้าที่ให้พลังงานหรือรักษาต้นมานาเนี่ยก็แปลว่าเดี๋ยวต้นมานามันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าต้นมานามันน่าจะโตขึ้นจากการที่เราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก็คือทำภารกิจไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคมาคุยกัน เจ้าสปาริงน้อยโอเคปับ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  ต้องบอกว่า อี พี นี้เนื้อหา ไม่เยอะนะครับแต่ว่าคุยกันเยอะมาก อ่ามาเดี๋ยวขึ้นไปดู ไดรองนิดนึง ปึ๊บ อ่าตอนนี้คือตอนกรงนะครับกรงกรง กรงแห่งความฝันหรือเปล่าวะ ก็อันนี้นี่นี่นี่โอเคสี่สิบสี่ครับเขาบอกว่า คุณปู่จอมเวทได้ซ่อนสปาริงไว้ในความฝันของเขา ว้าวคุณปู่คนนั้นทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ได้จริงๆ ฉันสงสัยว่าฉันจะสามารถทำแบบนั้นได้บ้างหรือเปล่านะ โอเค คุณปู่ก็คือศาสตราจารย์ใช่ไหมครับ อ่ะโอเค อี พี นี้น่าจะสั้นๆนิดนึงครับ เราก็เดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยแล้วเราไปเจอกันใน อี พี หน้าต่อกันแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ